타오르네.
อ่าเลยครับท่านผู้ชมครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เฮอฮัมมอยเอ่อ ROV กันทุกคนด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้ ก็เราจะมาทำการอ่า ลงแรงนะผม ซึ่งคอนเทนต์ผมคือ วูคองนะท่านผู้ชมวูคองซึ่งเนี่ยวูคองเนี่ยร่างนี้ท่านผู้ชมครับ คือแบบมันลดราคา เออมันลดราคา ดูดูปวดตัวโคตรเท่อะ โหร่างส่งก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> คือแบบว่ามันลดเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าหรือสองร้อยนี่แหละคูปองแล้ว แล้วผมก็เอ่อ อีโบไปถึงเลเวลสาม เลเวลสามไอสัตว์เนี่ย โอ้โหโคตรเท่เลยนี่นะลองแม็กดิ อือหือขี่รถมาดอกนี้ปั๊บ ชนชน ชนเอาผีเฉย ผีหรือว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเท่เลย โอ้โห โอ้เท่เกิน นี่ไงท่านผู้ชมก็ถ้า เขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเป็นเลเวล max จะประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็เลื่อนถึงแค่เลเวลสามนะ ก็ไม่มีตังค์ โอเค ซึ่งผมจะเล่นวูคองนี้ให้ได้เม็ดส้ม ท่านผู้ชมคิดว่าจะได้ปะ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ ไอเม็ดส้ม ไอเม็ดอย่างนี้นะแม่ เนี่ย เม็ดแบบนี้ เนี่ย ท่านผู้ชมครับ เนี่ยเม็ด เนี่ยเม็ดเม็ด ไม่รู้ว่าเม็ดเม็ดส้มนี่เขาได้สิบ สิบหรือสามหรือ น่าจะนี่มั้ง น่าจะหมดนี่มั้ง ได้เม็ดส้ม ห้าคนเปล่าอ่ะหรือว่าไง ก็ไม่รู้นะ ก็ผม แบบจะเล่น เก็บให้ได้เม็ดส้ม เม็ด ฟ้าเม็ดม่วงนะท่านผู้ชม ก็มาอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะท่านผู้ชม ลิงคือสตาร์โต กูก็เล่นในโทรศัพท์นะ โอเคได้ป่ะ แม่อะไรดีครับท่านผู้ชมครับ มีหน้าปะมีหน้าซึ่งแบบ มันดูโกงไงก็ไม่รู้ ส่วนมากเขาจะแบนพวก แต่มีหน้าผมเกลียดมันนะ ซึ่งแพทนี้มันอัพมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ชาลาลิตาจา ดูทรงก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยทุย โหเลือดคิล่าแม่งตั้งสี่พัน งอคงร่างก๋วยเตี๋ยว ร่างไปส่งก๋วยเตี๋ยวส่งส่งก๋วยเตี๋ยวแล้วส่งราเมงมาแล้วกูว่าแล้วมาแล้ว มากันก้ามากันก้า เอามาเลยเอามาเลย ตายไหมน่ะ ปิงอีกท่านผู้ชมครับ ผมไม่ตาย เฮ้ยแล้วฟอร์เรนมึงขึ้นไปทำไมนะโอ้ย ก็จะห้าวเกิน อันบนที่อะไรครับ กิล่าน่าจะมานี้ ฟาร์มบัฟฟ้าอยู่ ตายไป ตายไป สวยครับสวย เอาของเอาของของก็เฮียเอา มังกรก่อน คิล่าน่าจะฟาร์มบัฟฟ้าอยู่ เอวิ่งเอเอวิ่งวิ่งเอวิ่งวิ่ง เฮ้ยสวยสวยยกเอ้ยยกได้สวยอุ้ยไม่ทันว่ะท่านผู้ชมครับ อุ้ยนิดเดียว มานาผมไม่มีดิถอยถอยเพื่อน เฮ้ยโจ๊กเกอร์ ห้าวไอสัตว์ห้าวไอสัตว์ห้าวห้าวไม่มานาไม่มีครับท่านผู้ชม เฮ้ยฟูฟอร์เรนป้อมแตกกันมั้งเนี่ย ขี้เกียจกลับบ้านนะผมเป็นคนแบบ ไม่อยากกลับบ้านนะ มันเสียเวลา เออมึงไม่กลับบ้านมาโจ๊กเกอร์ไอสัตว์มึงไม่กลับบ้านเนอะ เงินเรานำอยู่สองพัน ไอ้เฮียมันดักผมครับท่านผู้ชมครับ เอาดิเอาดิ ลาดได้สวยลาดได้สวย เฮ้ยอันนี้ยกได้สวยว่ะท่านผู้ชม คลิกซี่คลิกซี่ สวยคลิกซี่ number one to Thailand เอาป้อมเอาป้อม เป็นแหลกๆนะท่านผู้ชมครับ มังกี้ล่างอืมคนส่งก๋วยเตี๋ยว พ่อค้าส่งก๋วยเตี๋ยววะไม่ใช่พ่อค้าดิเป็นเด็กส่งนะเด็กส่ง เด็กส่งมาซ่าน อุ้ยกูตายกูตายกูตาย อย่าอย่ากูตายท่านผู้ชมกูตายตายได้เลยตายได้พี่เกือบตายสัส เฮ้ยเดี๋ยวป้อมล่างแตกว่ะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน สวยโจ๊กโจ๊กโจ๊กนิดเดียว โอ้เลยครับเนี่ย เข้าเลยเออสวย เนี่ยคิสซี่คือแบบยกสวยมากเลยหลายช็อตละ ตายไปสัตว์ คิสซี่ number one to Thailand สวยจ็อกเกอร์ เอ้า พี่ชายพี่ชายบ่นอะไรอ่ะฮัลโหล ก็พิมพ์ว่าสลับก็จบไปบนเลย ไอ้บ้าเอ้ย สวย อืมนิดเดียวเองทำไมผมไม่มาวะมัวแต่ตีนกอยู่ ตายไป เอาออกมากันกล้ามากันกล้ามากันกล้า มึงตายมึงต้องตายกูก็ตายมึงก็ตาย <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยลิ้มเหมือนกัน ถ้ามันตายผมต้องตายด้วยครับ ต้องแลกกันเลยครับ ถ้าถอยเมื่อกี้ผมก็ตายฟรีดิเพราะว่ามันมันกดอันติผม <laughs> มันแรงจริงนะเออพิษมันน่ะ เอาของได้เนี่ย รอยเอาของ รอยเอาของครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยถอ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 ย โอ้ยเบื่อมันกล้านี่รอดปะเนี่ยรอดปะเนี่ยรอดปะเนี่ยรอดไหมรอดรอดเปล่ารอดอุ้ยแบบ พิษโคตรแรงนะพิษพิษโคตรแรงเลย พิษเป็นโคตรแรงเลย โอ้ยไม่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  อ้ากูตาย เออไม่น่าเลยไม่น่าห้าวเลยเอามันเอามันโจ๊กเกอร์เอามันโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์อินเดียวนิดเดียวถัด ไม่น่าเลยครับท่านผู้ชม ไม่น่าห้าวเลย เกือบแล้วเกือบแล้วถ้าไม่กลับ โอเคพวกมันอยู่ด้านอยู่ด้านล่างไง จะปล่อยมังกรอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยก็เกินไปโฟเรน ทำใครมาเขาทำใครอะตายกูโอ้โดนพิษ ถอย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 ใจเย็นเพื่อน ออฟ เออจริงมึงจะออฟไปไหนขนาดนั้น นิดเดียวไอสัตว์นิดเดียวนิดเดียวนี่กูมันไส้ จี จี ดับเบิลยู พี จบแล้วจ้าจบแล้ว เจอลิง ขายส่งก๋วยเตี๋ยวเด็กส่ง สิบสามนาทีอะ ก็ท่านผู้ชมครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ว่าจะ stream ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะ stream ไหม ก็ถ้ามันทำได้เดี๋ยวผมมา stream ให้ดูท่านผู้ชมเอายาวๆไปเลย บ่นที่อะไรสัตว์ บ่นที่อะไร อ่านะ โอ้ได้ที่สองก็เกิน ไม่ได้ที่หนึ่งนี้เนี่ย ว่าแล้วคิซซี่กันได้อะคือแบบ ยกแบบ ยกแบบ perfect มากอะ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกนะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ